เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเรายังไม่กดนะครับเพราะว่าเวลามันถอยหลังให้เพื่อนๆวาดช้าหน่อยฮะเฮ้ยเฮีย
อืม อะไรวะเนี่ย
ไอ้กูไม่ได้วาดไอ้นนท์ขอวาดก่อนอย่าเพิ่งวาดอย่าวาดเนี่ยเอ้ยมันวาดแล้วไอ้นนท์ไอ้นนท์ดูแทมวาดดิคันไงคันที่ไม่ได้คัน
อะไรเนี่ย
ค่ะเราต้องยังไง
นนท์นนท์คันแล้วทำไงเป็นไงฮะโอ้โหบอกเลยฮะว่าผมตอบเร็วกว่านนท์ดิ
อ๋อ
เอาไอ้นนท์ไอ้นนท์ตอบไม่ทันเหรอวะ
เออ
อะไรของนายเนี่ย
ห่วย
นนท์นนท์นนท์
เออ
ห่วยวะ <laughs> นนท์ไม่ต้องวาดไม่ต้องวาดไอ้นนท์มึงวาดทำไมวะไอ้นนท์อ๋อผมลืมบอกไปนะฮะวันนี้เราอยู่กับน้องแทมและน้องนนท์นะฮะในเกม Gartic ฮะเกมวาดรูปในตำนานเช่นแบบน้องนนท์เนี่ยนะฮะวาดอะไรเนี่ยนนท์ครับนนท์ครับนนท์ครับ
เอ
เอ้ยกูรู้กูรู้เอ๊ะ เค เอฟ ซี นนท์เพื่อน
เออ
หน้าตาไม่เหมือนไก่เลย
<chuckles>
เอามามันตอบแล้วส่งไปไม่ได้
อ่ะมีคนไม่ตอบนะฮะผมสบายนะฮะรอบนี้
มันคืออะไรเนี่ย
มันคืออะไรฮะมันคืออะไรฮะ
มันส่งไปไม่ได้มันคือไก่ทอด
แล้วคุณยอมสละคะแนนให้ผมไหมฮะ
ใช่เปล่าเนี่ย
พิมพ์ไม่ได้อะ
บอกแล้วว่ารอบนี้คะแนนฟรีของขนุนนะฮะน้องนนท์คนหลายใจคืออันดับหนึ่งฮะเยอะนะฮะถ้าผมวาดแล้วฮะผมบอกเลยว่าอันเนี้ยไม่มีใครทายถูกหรอกเฮ้ยรู้ได้ไงวะคุณรู้ได้ไงว่าผมวาดนะฮะทำไมคุณเก่งจังเลยคุณนนท์ฮะโอ้เอาว่ะรอบนี้เพื่อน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 โหดมากนะฮะเอาหลังจากเกมเมื่อกี้ที่ผมเล่นคนเดียวแบบเหงาๆนะฮะเกมนี้ผมก็เลยปา teammate ที่ดีวาดอะไรวะเนี่ยมือหายเลยนนท์นนท์กูตอบเร็วกว่ามึงแน่นอนไงตัวอะไรวะไอ้นนท์แมลงปอแมลงปอใช่ไหมฮะอุบาทที่หายเลยกั้งอ่ะไอ้ไงนนท์กูตอบเร็วกว่ามึงอีกเพื่อน เออเมื่อ
มันไม่มีตัวอื่นให้วาดไง
เมื่อกี้ไม่น่าใช่กั้งนะฮะน่าจะเป็นตัวหายสักอย่างฮะเอาว่ะถึงตานนท์น้องนนท์แล้วนะฮะดูว่าน้องนนท์จะวาดแล้วเมื่อกี้น้องแทมวาดนะฮะบอกเลยว่าวาดห่วยมากนะแต่ผมโชว์ฝีมือให้ทุกคนเห็นเองเอาอีกคนแล้วเนี่ยวาดอะไรเนี่ย
ยางไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคน spoil ฮะถุงยางครับไงเฮ้ยผมรู้ผมรู้คืออะไรปลาหมึกไม่ใช่หมึกไงฮะไอ้ฮะจรวดใช่เหรอ <laughs> คุณทายอะไรของคุณนั่นเนี่ยนนท์อ้าวนนท์วาดง่ายอ่ะเพื่อนตอบได้อ่ะนนท์โอ้นนท์นนท์นนท์
ถ้าเกิดเอาอันอื่นมันก็ยากเกินอะ ยากเกินกูวาด ไม่ใช่ยากเกินมึงตอบอะ
นายห่วยเดี๋ยวเราวาดให้ดูเอง
อา
<laughs> เฮ้ยกดผิด ของกินของกิน ขนมหวาน ขนมหวานไอ้บ้าบอกขนมหวานไม่ใช่หมูย่างอะไรของมันเนี่ยขนมหวานฮะ เป็นไงฮะโอ้ฝีมือดีขนาดนี้ผมบอกเลยครับว่ามันคือ มันคือขนมหวานที่เป็นช็อกโกแลตนะฮะโอ้โหแต่ละคนหม้อแกงครับน้องนนท์น้องแทมขนมครกมันเหมือนตรงไหนวะเนี่ยคุณ <laughs> คุณไม่ใส่ใจกับรูปภาพที่ผมไอ้นี่เลยฮะ
อะไรวะ
ตัวสุดท้ายมีคำว่านี่ฮะมีคำว่านี่ ขนมหวานนี่มีคำว่านี่ฮะอะไรฮะอะไรนี่ฮะอะไร อะไรอะไรอะไรช็อกโกแลตอะไรมีคำว่านี่เร็วเร็ว เร็ว เพื่อนๆตอบไม่ถึงฮันนี่ฮะสวยเลยฮะเราลองว่าเกมอุ้ย อุ้ย โอ้มีคนมีความสุขนะฮะแต่ไม่ต้องห่วงครับน้องนนท์คนหลายใจคนเป็นอันดับหนึ่งอยู่ใช่ไหมนนท์
เออจ้า
<laughs> ทำไมนายไม่เปลี่ยนชื่อฮะเนี่ยผมไม่ค่อยไว้ใจคนอื่นวาดรูปเลยคือผมวาดดีไงดูดิดูดิดูดิ มีหัวเลยนนท์คิดไม่คิดดีไม่ได้เลยเพื่อน
เออคิดดีไม่ได้เลย มันมีพ่นน้ำด้วยเนี่ยชัดเลยอะ
<laughs> อุบาทที่หายเลยวะ หนอนฮะ
งวง
ตัวหาเลยวะเนี่ย เออมันค่อนข้างจะยากมากเลยนะครับ ประยุทธ์ครับผม ชิบหายช่องกูโดนแบนแน่เลย <laughs> ปลาเลยนนท์ปลา ไงฮะ
ปลาตีน
ผมรู้ คือแค่เห็นหนวดผมก็รู้แล้วว่าอ๋ออะไรอ๋ออะไร
อ๋อ
อ๋ออะไร
ปลา
อ๋ออะไรครับ พิมพ์ดีๆนะ คุณอ๋ออะไรอุ้ยโอ้โหรู้ได้ไง
ไอ้สัตว์เลย
แต่ไม่เป็นไรฮะคนที่ชนะคือผมฮะ
ชนะ
<laughs> ผมบอกนะฮะเกมนี้คือเกมเร็วฮะเพื่อนๆอ่อนแอไปครับอ่อนแอก็แพ้ไปโอเคสำหรับคลิปนี้จบแค่นี้พอนะฮะ <laughs> พอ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 